ครับ มื้อนี้ก็พบกับผมช่อง Hin Channel อีกคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีการวางไข่ของเขานะครับเนาะ ก็เป็นการวางไข่ของหอยเชอรี่สีทองนะครับ ว่าเขาสิวางไข่จั่งใดหลังจากที่ช่วง 5 โมงแลงเนาะ ผมก็ได้หดน้ำให้เขาเนาะครับเนาะ หดน้ำสร้างบรรยากาศ แล้วเขาก็สิขึ้นมาทำการวางไข่เนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเขาวางไข่กันแนวใดเนาะครับเนาะ สำหรับการวางไข่ของหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ ครับ ก็พามาเบิ่งการวางไข่ของหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ประมาณช่วงประมาณ 3 ทุ่มนะครับเนาะ ก็ได้เฮ็ดให้เขาแบบสร้างบรรยากาศให้เขาวางไข่เนาะครับเนาะ ก็ช่วงแลงมาก็สิเป็นการวางไข่เนาะครับ นี่ก็คือเขาวางไข่เนาะครับเนาะ นี่ไข่ นี่ก็อีกหนึ่งไข่เนาะครับเนาะ ส่วนตอนนี้ก็เขาก็กำลังวางไข่เนาะครับ เบิ่งจากการวางไข่ของเขาเนาะครับ นี่ ตอนนี้เขากำลังวางไข่เนาะครับ ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผมมีอยู่กะรุ่น 4 เดือนนะครับเนาะ นี่นะครับ กะรุ่นที่ผมกำลัง นี่คือ โอ้ กะพอประมาณเนาะครับเนาะ จะให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ การวางไข่ของเขา นี่นะครับ เขาก็กำลังวางไข่เนาะครับ หอยเชอรี่สีทองครับ อันนี้ก็รุ่นอายุ 4 เดือนนะครับเนาะ ที่ผมได้เลี้ยงมาตั้งแต่เขาน้อยๆนะครับ จนอายุครบ 4 เดือนแล้วก็ มื้อเช้าก็ได้หดน้ำแต่เช้า แล้วก็ช่วงแลง 5 โมงแลงนะครับ หดน้ำเขาก็ทำการวางไข่นะครับ เบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ หลังจากการวางไข่นี่ก็อีกประมาณจัก 2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์ ไข่เขาก็สิขาวครับ สีดำก็สิได้ทำการฟักไข่นะครับ ส่วนนี้ก็อีกไข่หนึ่งนะครับ นี่ เขาก็ได้ทำการวางไข่ ก็คือที่ผมเอาผักตกลงให้นี่ก็คือ ให้เขาได้วางไข่ใส่เนาะครับ คือว่าผมอะ ที่ผมเอาแหนดอกกุหลาบใส่ คือให้เขาบำบัดน้ำบ่ให้เหม็นนะครับ ส่วนผักตกนี่ก็สิผมใส่นี่ก็คือ ให้เขาขึ้นมาไข่ ไข่นำผักตกแบบนี้เนาะครับเนาะ แล้วผมก็สิได้ตัดเก็บง่าย เอาไปเพาะใส่อีกตะกร้าเนาะครับเนาะ ก็นี่ก็คือมาตอบทุกปัญหา แล้วก็บอกวิธีดูแลให้เขาได้ไข่ บอกวิธีดูแลรักษาน้ำ แล้วก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตในการวางไข่ของเขาเนาะครับเนาะ เขาก็สิวางไข่แบบเป็น สิเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ ครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าผมสิพาไปเบิ่งว่าการวางไข่ของเขาออกมา มันสิเป็นแบบใดเนาะครับ ที่ผมเอาไปได้ทำการฟักโตเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็หลังจากคลิปนี้ก็สิมาอธิบายเรื่องการวางไข่ของเขานะครับเนาะ กับการดูแลจั่งใดเนาะ ในช่วงที่เขากำลังฟักเนาะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเนาะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้พาไปเบิ่งแล้วว่าการวางไข่ของหอยเชอรี่สีทองเป็นจั่งใดนะครับนะ ก็ผู้ใดอยากรู้เรื่องหยังเกี่ยวกับหอยเชอรี่สีทอง หรือว่าอยากรู้ว่าเปลี่ยนน้ำจั่งใด เฮ็ดจั่งใดให้เขาวางไข่ หรือว่าน้ำเสียอิหยังจั่งใด ก็เรื่องอาหารก็ให้คอมเมนต์เข้ามาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดคลิปเข้าไปตอบเนาะครับว่าควรสิแก้ไขจั่งใด ก็อย่าลืม หลังจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Hin Channel ให้ผมนำ เดี๋ยวผมสิเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่ผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับเรื่องหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ ปัญหาอิหยังเกิดขึ้นแหน่ก็คอมเมนต์มาถามผมได้เนาะครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็สิตอบเนาะครับเนาะ ก็หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามผมนำนะครับ ก็ให้เป็นกำลังใจผมมานำเสนอหรือว่าแนะนำความรู้ต่อๆไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ